สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกัน เราจะมาดูกันว่าการบวกเลขด้วยลูกคิดญี่ปุ่นเนี่ยเอ่อมันทำยังไง แล้วมันต่างจากที่เราบวกเลขกันปกติยังไงบ้าง ทั้งวิธีที่เขาเรียกว่าเพิ่มตรง แล้วก็เพิ่มอ้อม แล้วก็ที่สำคัญคือการบวกเลขหลาย ๆ หลักที่ดูจะแปลกมากค่ะ
ใช่ครับ ลูกคิดเนี่ยจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เครื่องคิดเลขเก่านะ แต่มันเหมือนบังคับให้เราเอ่อต้องเห็นภาพตัวเลข แล้วก็ใช้การคิดคนละแบบกับคิดเลขบนกระดาษเลยครับ
งั้นเราเริ่มจากง่าย ๆ ก่อนเลย การตั้งลูกคิดให้เป็นศูนย์ทำยังไงคะ
อ๋อ ง่ายมากครับ ก็แค่ปัดลูกคิดทุกเม็ด ให้มันห่างออกจากคานกลางหรือแกนกลางนั่นแหละครับ ทั้งเม็ดบนเม็ดล่างเลย
ค่ะ พอเป็นศูนย์แล้ว ถ้าจะบวกเลขหลักเดียวง่าย ๆ อย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือเพิ่มตรงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้อง แบบนี้ตรงไปตรงมา ก็ใช้นิ้วดันเม็ดล่างขึ้นไปติดแกนกลางทีละเม็ดเม็ดตามจำนวนที่ต้องการบวกเลย
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเรามีอยู่ สี่ แล้วอยากจะบวกเพิ่มอีกหนึ่งให้เป็น ห้า เม็ดล่างมันหมดแล้วทำยังไงต่อคะ
อ่าอันนี้แหละครับที่ต้องใช้เทคนิคที่เรียกว่าเพิ่มอ้อม หรือการบวกทางอ้อม หลักการคือเราจะใช้ประโยชน์จากเม็ดบน ซึ่งมีค่า ห้า หรือไม่ก็ทดไปหลักถัดไป อย่างกรณี สี่บวกหนึ่งเนี่ยเราทำโดยการเพิ่ม ห้า ก่อน คือปัดเม็ดบนลงมาติดแกนกลาง
อ๋อ เพิ่ม ห้า
แล้วก็หัก สี่ คือปัดเม็ดล่าง สี่ เม็ดลง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ห้า ที่เม็ดบนนั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้เม็ดห้ามาช่วยแทน
ใช่ครับ แนวคิดสำคัญมาก ๆ ที่อยู่เบื้องหลังก็คือ คู่ในการหักร่วม หรือที่จำง่าย ๆ ว่าเป็นคู่เติมเต็ม ห้า หรือคู่เติมเต็ม สิบ เช่น ถ้าพูดถึงคู่ ห้า เนี่ย หนึ่ง ก็จะคู่กับ สี่ สอง คู่กับ สาม แบบนี้ครับ หรือถ้าเป็นคู่ สิบ ก็ หนึ่ง คู่ เก้า สอง คู่ แปด ไปเรื่อย ๆ อันนี้สำคัญมากสำหรับการเพิ่มอ้อม
มีอีกตัวอย่างที่น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะสำหรับเพิ่มอ้อม ก็คือ เก้าบวกหนึ่ง ปกติต้องได้ สิบ อันนี้ทำยังไงบนลูกคิดคะ
อันนี้ก็เป็นเพิ่มอ้อมที่สำคัญเลยครับ คือเราจะเพิ่ม สิบ ในหลักถัดไปทางซ้ายมือ
ทดไปหลักซ้ายถึงประเด็นที่เอ่อส่วนตัวว่าน่าทึ่งมากเลยค่ะ คือการบวกเลขหลาย ๆ หลัก เขาบอกว่าให้บวกจากซ้ายไปขวา คือบวกจากหลักที่มีค่ามากสุด ไปหาหลักที่มีค่าน้อยสุด ซึ่งมันสวนทางกับที่เราเรียนบวกเลขปกติเลยนะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ มันไม่สับสนหรอ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลย ที่ต้องทำจากซ้ายไปขวาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเอ่อมันสอดคล้องกับการขยับเม็ดลูกคิดมากกว่า โดยเฉพาะเวลาที่ต้องมีการทดข้ามหลักไปมา การจัดการกับหลักที่มีค่ามากที่สุดก่อน มันจะทำให้การทดหรือการยืมเนี่ย มันเอ่อสมเหตุสมผลกับกลไกของลูกคิดมากกว่าครับ ลองนึกภาพตามนะครับ
ค่ะ
เช่น เราจะบวก สี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบหก
ค่ะ สี่สิบเจ็ด บวก ยี่สิบหก
เราตั้ง สี่สิบเจ็ด บนลูกคิดก่อน แล้วจะบวก ยี่สิบหก ก็เริ่มบวก สอง ที่หลัก สิบ ก่อนเลย คือหลักซ้าย สี่บวก สอง ในหลัก สิบ อันนี้เม็ดล่างไม่พอ ก็ต้องใช้เพิ่มอ้อม คือเพิ่ม ห้า แล้วหักคู่ของ สอง คือ สาม ออก
ได้ หก ที่หลักสิบ
ใช่ครับ ตอนนี้เป็น หกสิบเจ็ด แล้วนะ ต่อไปบวก หก ที่หลักหน่วยบ้าง เจ็ด บวก หก ในหลักหน่วย อันนี้ก็ต้องเพิ่มอ้อมเหมือนกัน เพราะเม็ดล่างไม่พอ และเม็ดบนก็ใช้ไปแล้ว วิธีคือเราต้องเพิ่ม สิบ ที่หลัก สิบ ก่อน คือเพิ่ม หนึ่ง ไปที่เลข หก เดิม
อ๋อ ทดไปเลย
ครับ ทดไปหลัก สิบ แล้วก็หักคู่ของ หก ซึ่งก็คือ สี่ ออกจากหลักหน่วยเดิม
แล้วการหักสี่นี้ทำยังไงคะ ในเมื่อเม็ดล่างอาจจะไม่พออีก
อ่า ใช่เลยครับ การหัก สี่ นี้ก็ต้องใช้เทคนิคการลบแบบอ้อมอีกที คือหัก ห้า เอาเม็ดบนออก แล้วเพิ่ม หนึ่ง เอาเม็ดล่างขึ้นมา หนึ่ง เม็ด
โห มันซ้อนกันไปมานะคะ
ใช่ครับ มันจะมีการใช้คู่ ห้า คู่ สิบ ซ้อนๆกันนิดหน่อย แต่หลักการคือเราจัดการหลักใหญ่ก่อน แล้วผลกระทบจากการทดหรือยืม มันจะไหลไปทางขวาเองครับ สุดท้ายผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น เจ็ดสิบสาม พอมองเห็นภาพไหมครับ
พอจะตามทันค่ะ แต่มันเหมือนไม่ใช่แค่คิดเลขแล้วนะคะ เหมือนกำลังเล่นเกมไขปริศนาการเคลื่อนย้ายเม็ดลูกคิดเลยค่ะ
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วอย่างเดียว แต่มันคือการสร้างความเข้าใจเรื่องค่าประจำหลัก ความสัมพันธ์ของตัวเลข ผ่านการมองเห็น การสัมผัสจริง ๆ มันบังคับให้เราใช้กระบวนการคิดที่เอ่อต่างจากการคิดในใจหรือคิดบนกระดาษไปเลยครับ
ตัวอย่างเลขยาวๆค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบหก บวก สี่พันเจ็ดร้อยสิบสาม แล้วมีเทคนิคบอกว่าให้เอาตัวบวกเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อยสิบสาม ไปวางไว้ทางซ้ายของลูกคิดด้วยการลืม แต่ที่น่าสนใจคือ กรณีเนี้ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่ใช้เพิ่มตรง แสดงว่าเลขเยอะไม่ได้แปลว่าต้องซับซ้อนเสมอไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความซับซ้อนจริง ๆ มันขึ้นอยู่กับว่า ในแต่ละหลักเนี่ยเราต้องใช้เทคนิคเพิ่มอ้อมบ่อยแค่ไหน ตัวอย่าง ร้อยสามสิบหก plus สี่พันเจ็ดร้อยสิบสาม เนี่ย บังเอิญว่าเลขแต่ละหลักพอบวกกันแล้ว มันยังอยู่ในช่วงที่ไม่ต้องทดหรือยืม โดยใช้เม็ด ห้า หรือคู่ สิบ มากนัก ส่วนใหญ่เลยเป็นเพิ่มตรงไปได้เลย ไม่เหมือน สี่สิบเจ็ด plus ยี่สิบหก ที่ต้องใช้เพิ่มอ้อมเยอะกว่า
สรุปแล้วก็คือ ลูกคิดญี่ปุ่นมีวิธีการบวกที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลยนะคะ มีทั้งแบบเพิ่มตรงที่ง่าย ๆ กับเพิ่มอ้อมที่ต้องใช้หลักการเรื่องคู่เติมเต็ม ห้า หรือ สิบ และจุดเด่นสำคัญคือการบวกเลขหลายหลักที่ทำจากซ้ายไปขวา มันสะท้อนวิธีคิดวิธีมองตัวเลขที่ต้องอาศัยทั้งภาพที่เราเห็น และการขยับมือจริง ๆ เลยค่ะ
ครับผม ผมว่าสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ในเรื่องนี้ก็คือว่า เครื่องมือง่าย ๆ หน้าตาธรรมดาธรรมดาแบบลูกคิดเนี่ย กลับกระตุ้นกระบวนการทางความคิดที่ซับซ้อน แล้วก็แตกต่างจากการคำนวณแบบเดิม ๆ ได้ขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่การหาคำตอบให้เร็วขึ้นนะครับ แต่มันคือการฝึกปฏิสัมพันธ์กับตัวเลขในมิติที่แบบลึกซึ้งกว่าเดิมผ่านการกระทำจริง ๆ
น่าคิดต่อนะคะว่าการฝึกใช้เครื่องมือแบบนี้เป็นประจำเนี่ย นอกจากจะช่วยเรื่องคิดเลขแล้ว มันอาจจะส่งผลต่อทักษะอื่น ๆ ของเราด้วยหรือเปล่า เช่นเอ่อการตัดให้เหตุผลเชิงพื้นที่ หรืออาจจะรวมไปถึงวิธีที่เราใช้แก้ปัญหาในเรื่องอื่น ๆ นอกเหนือจากคณิตศาสตร์ไปเลยก็ได้
เป็นไปได้ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ลองไปคิดต่อยอดกันดู